แผ่นดินไหว มหันตภัยร้ายที่สร้างความเสียหายให้กับมวลมนุษยชาติมาช้านาน แต่โชคดีที่ไม่มีครั้งไหนเลยที่ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบและได้รับความเสียหายโดยตรง จนทำให้คนไทยมีความเชื่อมั่นว่าภัยแผ่นดินไหวนั้นจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน จนกระทั่งความคิดนั้นต้องเปลี่ยนไป เมื่ออยู่ๆความพินาศได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนพวกเขาถึงหน้าประตู แล้วคุณจะทำอย่างไรเมื่อต้องตกไปอยู่ในสถานการณ์นั้นเมื่อชีวิตประจำวันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ทันคาดคิดเรียนรู้จากเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเพราะเส้นกั้นบางๆระหว่างความเป็นและความตายคือความรู้ที่จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง ทำทุกอย่างเพื่อ ต้องรอด
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้จัดทำโครงการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรณีแผ่นดินไหวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวในแต่ละระดับให้สอดคล้องกับคู่มือบัญชาการเหตุการณ์สำหรับผู้ว่าการจังหวัดกรณีแผ่นดินไหวและนำแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินำไปสู่การปฏิบัติในทุกระดับรวมทั้งเป็นการทดสอบประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตามแผนเผชิญเหตุให้เกิดการบูรณาการการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนรวมทั้งสร้างความตระหนักและเตรียมความพร้อมภาคประชาชนในการรับมือกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ จังหวัดแพร่ได้ดำเนินการตามข้อสั่งการของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอดังนี้ ระดับจังหวัดกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ได้ดำเนินการจัดการฝึกเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมอมรรัตน์ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยฝึกในรูปแบบการฝึกซ้อมบนโต๊ะ Tabletop Exercise เพื่อทดสอบแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวในระดับจังหวัดร่วมกับอำเภอที่มีความเสี่ยงแผ่นดินไหว โดยจัดให้มีการอภิปรายในหัวข้อที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย หนึ่ง การปรับฐานความรู้ในเรื่องของการฝึก สอง ฝึกการจัดการในภาวะฉุกเฉินจากสถานการณ์สมมุติและการตอบโต้สถานการณ์ สาม การประเมินผลการฝึกโดยเจ้าที่ของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงราย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ในระดับอำเภอ จังหวัดแพร่มีพื้นที่เสี่ยงในการเกิดแผ่นดินไหวทั้ง แปด อำเภอ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอทุกอำเภอ ได้ดำเนินการจัดการฝึกโดยใช้รูปแบบการฝึกเฉพาะหน้าที่ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตามแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวในระดับอำเภอ และฝึกปฏิบัติเพื่อทดสอบเชิงปฏิบัติการโดยจัดการฝึกอพยพผู้ประสบภัยไปยังจุดปลอดภัยและฝึกปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยร่วมด้วย ทั้งนี้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดกรณีแผ่นดินไหวและคณะกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอทุกอำเภอ รวมทั้งหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่ได้เข้าร่วมการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรณีแผ่นดินไหว ทำให้การฝึกครั้งนี้ประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการขอขอบคุณครับ